ทีนี้ก็มาถึงว่าให้ปกติทางจิต เป็นเรื่องยาก ที่คนจะรู้ได้เอาเองง่ายๆว่าปกติทางจิตนั่นคืออย่างไร คนบ้ามันก็ไม่เคยยอมรับว่าตัวเองบ้าคนเมาก็ไม่ยอมรับว่าตัวเองเมาไม่รู้สึกว่าตัวเองเมาหรือตัวเองบ้า นั่นมันมากไปเห็นชัด แต่ส่วนที่มันจะเป็นกันได้ทั่วไปทุกๆคนนี่มันก็ยังยาก ตัวเรามักจะรู้สึกว่าเรามันถูกต้องหรือดีหรือปกติเสมอเห็นคนอื่นเป็นไม่ปกติเสมอ นี่เป็นกันมากนี่ ที่เขาพูดว่าอย่างหน้าหัวว่าทุกคนต้องเป็นบ้าเหลืออยู่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่หมายความว่าระดับที่มองกันไม่เห็นว่าบ้า แต่มันเป็นบ้าอยู่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผมยอมรับว่ามันมี ส่วนถูกก็จริง กับเขาด้วยเหมือนกัน ก็ต้องระวังให้ดีในข้อนี้ ความผิดปกติที่เราไม่รู้สึกที่เราไม่รู้จัก มีอยู่สัก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อย่างน้อย ที่ส่วนที่เรารู้สึกหรือรู้จักนี่เรายังบังคับมันไม่ได้ ทำไมเราจะต้องไปว่าคนนั้นไม่ดีคนนี้ไม่ดี เราจะต้องตั้งตัวเป็นครูสั่งสอนคนอื่น คิดด้วยดี มันเป็นความปกติทางจิตทุกเรา หรือถ้าเป็นคราวแรกมันไม่รู้สึก ว่าเป็นความไม่ปกติทางจิต นี่ต่างคนต่างก็เป็นกันอยู่ มันก็เลยกระทบกัน ได้ทะเลาะวิวาทกันได้ชกต่อยกัน ถ้าต่างคนต่างไม่รู้ว่ามันพอเหมาะพอดีพอสมควรเท่าไหร่ ส่วนที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มันก็ซ่อนเร้นอยู่ นั่นผมอยากจะพูดว่า ขอให้ยอมรับกันเสียดีๆว่า เราเป็นโรคนี้แล้วก็โดยไม่รู้สึกตัว กันอยู่มากที่สุดทุกคน ถ้าใครจะ มีข้อแก้ตัวให้แก่ตัวเองอย่างไรก็ไป ทดสอบดูพิจารณาดู ไม่ต้องมาแก้ตัวหรือว่าพิสูจน์กับผม มันไม่ไม่ไม่จำเป็นแล้วก็ไม่ต้องการด้วย ต่างคนต่างเอาไปพิจารณาดูตัวเองว่าเราเป็นโรควิปริตทางจิตเนี่ย กันอยู่ โดยไม่รู้สึกตัวนะคำว่าโดยไม่รู้สึกตัวนี่สำคัญมากแล้วก็เป็นส่วนมาก เพราะไม่มีอะไรจะมาช่วย วัดหรือช่วยทดสอบมันจิตนั่นแหละวัดจิต แล้วเมื่อจิตมันเป็น อย่างนั้นเสร็จแล้วมันจะไปวัดได้อย่างไร มันเรียกว่า ปัญหาหนัก มันอยู่ที่นี่ หรือบาปกรรมของสัตว์มันอยู่ที่นี่ บาปดั้งเดิมมาแต่ไหนแต่ไรมันอยู่ที่นี่ ไม่มีทางที่จะรู้จักตัวเองให้ถูกต้องได้ เพราะไม่มีอะไรอื่นที่จะมารู้จักตัวเองได้นอกจากจิตดวงนั้น อะไรจะเป็นผู้สั่งสอนให้ รู้จัก ตามธรรมชาติธรรมชาติก็สั่งสอนตามผ่านไปในชีวิตประจำวันตั้งแต่เกิดมาจนบัดนี้มันก็สั่งสอนผิดมันก็เจ็บปวด เป็นทุกข์มันก็สั่งสอน นี่อีกส่วนหนึ่งก็คือครูบาอาจารย์นับตั้งแต่บิดามารดาอาจารย์คนแรกสอนมาเรื่อยให้มันรู้จักผิดรู้จักชอบให้ถูก แล้วคนก็ไม่เชื่อ ที่ธรรมชาติสอนอย่างเจ็บปวดยังไม่ค่อยเชื่อยังลืมยังลืมเก่ง คนสุดท้ายเวลานี้เราเป็นคนที่ยังไม่มีจิตปกติ หรือถูกต้อง ยังมีส่วนที่ผิดโดยไม่รู้สึกตัวนะอยู่มาก ขอให้ สังเวชกันตอนนี้สลดกันตอนนี้ไม่ประมาทกันในตอนนี้ในเรื่องนี้ ก็อย่าอวดดีไป อย่าเพ้ออวดดีอย่าอย่าอวดดี เรากำลังมีโรค ทางจิตที่ไม่รู้สึกตัวนี่ อยู่อย่างเต็มที่ เพราะว่าจิตของเรายังเด็กนัก จิตของเรายัง มีความเจนจัดน้อยนะ เราก็หล่อเลี้ยงมันไว้ด้วยสิ่งตรงกันข้าม คือสิ่งที่ทำให้มันหลงมากไปอีก เราโกรธเก่งแล้วก็ชินมากขึ้น เราพูด โดยไม่ยับยั้งเก่ง นานเข้ามาเป็นนิสัย เรานิ่งไม่เป็น เนี่ยเรื่องที่ทำให้เราไม่รู้ ว่าแค่ไหนมันพอดี นั่นคนโบราณเขามักจะเอาปลอดภัยไว้ก่อนในเรื่องอย่างนี้ แต่นิ่งเสียดีกว่าที่จะพูดออกไป เพราะพูดออกไปมันมีส่วนผิดมากกว่าถูก ถึงแม้พูดถูก มันก็ยังนิ่งเสียดีกว่า เพราะการพูดถูกในบางครั้งนั้นไม่ทำให้คนอื่น รู้สึกชอบ ต้องดูตาม้าตาเรือกันมากไม่ใช่ว่าจริงหรือถูกแล้วก็จะพูดออกไป มันยังต้องดูตาม้าตาเรือว่ามันควรจะพูดหรือไม่ ถ้ามันไม่ควรพูดก็ไม่พูดคือนิ่งจะดีกว่าเพราะพูดออกไปแล้วมันทำให้เกิดเรื่อง แต่ละใครจะมารู้เรื่องนี้ของตัวได้ นอกจากตัวเองที่ตัวเองมันก็ไม่รู้ บางคนเราจึงพูดหรือทำหรืออะไรลงไปชนิดที่ นิ่งจะดีกว่ามีมาก ที่นี่มันร้ายกาจตรงที่ว่าเราไม่ยับยั้งเราก็พูดออกไปด้วย ความทะนงหรือโทสะหรือยิ่งแล้วใหญ่ยิ่งเสียหายมาก ในในพูดแล้วก็อยากจะพูดนอกขอบเขตไปบ้างว่า เมื่อพระพุทธเจ้าท่านจะไปโปรดใครสอนใครนี่ ท่านนึกอยู่ เป็นประจำ เป็นวันเป็นเดือนหรืออาจจะเป็นปี ที่เรียกว่าเล็งญาณสองโลก ปุพพันเหปิณฑปาตัญจะตายันเหธรรมเทสนังปโทเสภิกขุโออาทัง อะไร จิเสปโตกาเลปภาเพโตกนังนี่หัวรุ่ง ท่านจะลุกขึ้น ตื่นแต่แต่แต่ดึก ไก่ขันเนี่ยเพื่อจะเล็งญาณสองโลก เพื่อว่าจะไปโปรดใคร เพื่อวันนี้จะไปช่วยใครในทางวิญญาณ ก็ต้องไล่ไปไล่ไปไล่ไปคนนั้นคนนี้คนโน้นคนคนนี้มันเหมาะแล้วสำหรับวันนี้จึงจะไป ทั้งคนบางคนอาจจะถูกนึกถึงตั้งหลายหลายหนมันยังไม่เหมาะที่จะไปไปโปรดเขาก็ยังไม่ไป นี่คนนี้มันแน่แล้วก็เลย พระพุทธเจ้าท่านก็ เตรียมตะเตรียมคือว่าจะ เจตนาจะเสด็จบิณฑบาตไปทางนั่นหรือไป มันพบคนนั่นได้มีโอกาสพูดจากับคนนั่นให้จนได้ เนี่ยการคิดที่จะ พูดจาอะไรกับใครนะคิดมากอย่างนี้ เมื่อเรื่องก็ไม่มีโทษมีแต่ประโยชน์ นี่เรื่องมันก็ ไม่มีส่วนที่จะผิดหรือวิปริตขึ้นมาได้นี่เป็นตัวอย่าง สูงสุด ถ้าเราจะปล่อยไปตามความรู้สึกชั่วขณะอารมณ์ชั่วแล่นแล้วมันมีหวังผิด เกิน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ที่พูดนี่ก็เพื่อให้รู้สึกว่าไอ้การที่เราจะรู้สึกว่าตัวเราผิดปกตินี่มันรู้ได้ยาก ฉะนั้นเราหาทางที่มันปลอดภัยไว้ก่อน อย่าให้ความวิปริตของเราไปทำอันตรายใครเข้า มันก็ปลอดภัย ถ้าตัวเราเองก็จะดีขึ้นด้วยและเรื่องทางสังคมมันก็จะไม่มี เสียหายด้วย แปลว่า จิตใจของเราโดยส่วนตัวก็พอมีความสงบสุข ถ้าอันตรายและศัตรูที่จะมาจากข้างนอกจากสังคมมันก็ไม่มี มันก็ทำให้จิตใจของเราปกติมากขึ้น ถ้าเราอยู่ด้วยความกระทบกระทั่งรอบด้านนี่มันก็ยากนะที่เราจะมีจิต ธรรมดาสามัญนี่ปกติได้ ก็ต้องถือว่ามันมีวิปริตอยู่เรื่อย มันสะดุ้งอยู่เรื่อยมันระแวงอยู่เรื่อยมันอะไรอยู่เรื่อย โดยไม่มีเหตุผลโดยไม่แสดงต้นเหตุ ก็แปลว่าเราอยู่ในจิตที่ ผิดปกติหรือไม่ไม่ปกติตลอดชีวิตก็ได้ เนี่ยปุถุชน จึงต่างกับพระอรหันต์อย่างนี้ คืออยู่ด้วยความทุกข์ที่ตนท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 นกันไปพอทนได้ จนตาย นี่เรียกว่าระบบจิตนะ มันไม่ ปกติไม่สงบ ยังวิปริตอยู่ ต้องแก้ไข